ใครๆหลายคนเป็นแบบนี้ไหมคะพักผ่อนน้อยนอนดึกหน้าโสมแค่2อาทีต่อวันเท่านั้นบำรุงล้ำลึกถึงระดับเซลล์กจ๊ส ที่บอกเลยว่าตอนนี้กินตกลุมรักเขามากมากเลยนะคะแล้วก็บำรุงลำดึกไดถึงระดับขั้นเซล์เลยนะจ๊ะก,ก็คือนี่ค่ะ2ตัวนี้ค่ะเจ้าเครื่องนี้นะคะก็คือเครื่อง n w Skin Boost นะคะรุ่น Age Lock Boost ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือ Age Lock Boost Activating Treatment ค่ะ2ตัวนี้แหละค่ะที่เป็น2คู่ใจแล้วกําลังมาแรงสําหรับกินมากๆเลยค่ะเขาสามารถบูสต์ผิวของเรานะคะให้สว่างกระจ่างใสนะคะแล้วก็เด้งอิ่มฟูฉ่ำน่ามากมากเลยค่ะเดี๋ยวกินจะไปล้างหน้ามาให้ดูนะคะแล้วหลังจากนั้นเราไปเจอกันค่ะ ไปเลยค่ะตอนนี้นะคะกินก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็นี่คือสภาพผิวหน้าจริงของเรานะ <c oughs> ก็คือพรีชีมไม่ทุกคน <c oughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะคือนี่ค่ะตัวนี้นะคะวิธีการของเขาก็ไม่ยากเลยค่ะแค่เปิดเครื่องขึ้นอย่างนี้ค่ะนี่เห็นไหมเขาก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้โอเคพอเราเปิดไฟเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเราก็มาเริ่มที่นี่เลยค่ะปั๊มทีทเมนต์ตัวนี้นะคะนี่ค่ะสามปั๊มค่ะทุกคน ถามให้ดูนะําไปตรงนี้นะคะ 1>, 1 2็นสองสามจะไม่ใช้มือนะเราจะใช้เครื่องตัวนี้แหละถูไปที่หน้าเราเราจะเริ่มจากข้างนี้ก่อนนะคะเครื่องเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีในการทํางานของเขานะคะแล้วก็ขนะะาดยังไม่ได้เริ่มเปิดเครื่องนะก็รู้สึกว่าฉ่นำน,น้ํามากแล้วอ่ะอันนี้บอกเลยว่าแบบไม่ต้องใช้มือทาเลยะคะ่ะคือตัวเนื้อคีมของเขาหรือเจลเนี่ยที่ใช้คู่กันเนี่ยก็คือแบบมันดีอะไม่หนักหน้าเลยอะ เราก็เริ่มทําได้เลยค่ะเกยการสารด์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่าก็จะเสียงฟิตฟิตอ่ะเราก็เริ่มทําได้เลยอี๋ค่ะก็ทาไปเรื่อยค่ะจนกว่าเครื่องเขาจะปิดนะคะคือหมอเลยว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเห็นป้าที่เราได้ยินเสียงอ่ะคือเขาอ่ะจะปล่อยเหมือนแบบกระแสรูปแบบพิเศษค่ะเพื่อไปกระตุ้นผิวเรานะคะคือตอนนี้กินรู้สึกได้ว่าผิวมีความแบบ รู้สึกเย็นๆอะรู้สึกเย็นๆเหมือนเราบอเครื่องเนี่ยกำลังกระตุ้นผิวอยู่โอ้ยรู้สึกดีมากฟินมากเลยค่ะทุกคน,กกนกและที่สำคัญนะคะตัวเจ้านุมสกินบูทนี่นะคะตัวนี้นะคะเขาก็ผ่านการรับรองจากออยยด้วยค่ะบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงค่ะและที่สำคัญนะคะเขาว่ายังม,มีเรื่องของการออ้าวสิ่งเพินพูดไม่จบเลยก็คือเสร็จแล้วนะคะคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวเนี้ยเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะมันจะยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นเลยค่ะให้ดูก็จะมีความเหมือนแบบหนนนน้้าาอิมูขึ เสร็จแล้วค่ะข้างเดียวเรามาต่อกันที่ข้างที่2องกันดีกว่าค่ะข้างนี้นะคะข้างนี้ก็ทำเสร็จแล้วคะมาเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนก็คือเราก็ปัลมลงไปนะคะสามปั๊มเหมือนเดิมเลยค่ะหนึ่สองตัวทีทเมนี้นะคะที่อินทาลงไปเนี่ยมันก็ไม่น้อยหน้ากับเจ้าตัวเครื่อนะคะทุกคนเพราะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเอ g ล l o กนะคะที่บำรุงได้ล้าลึกมากนะคะล้าลึกแบบไหนคือลึกถึงระดับของการแสดงออกของกีในเซลล์ผิวหน้าเลยนะคะทุกคนตัวทีทเมนเขาคือบู์สุด ปังสุดไม่ไหวแล้วจ้ะโอเคแล้วก็มาทําต่อนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะก็ใส้และที่สาคัญนะคะดูนูสก,กินบลูเนี่ยได้รับรางวัลและถูกปกระกันตีที่แบบเยอะมากๆคือมั่นใจได้ว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะก็รู้สึกได้เลยว่าแบบมันซึมดีมากอะแล้วก็ไมไ่รู้สึกแสบผิวมันรู้สึกแบบผ่อนคลายผิวไม่รู้สึกเจ็บเลยตั้งแต่เริ่มใช้มาคือหลงรักฉันรักเขานะตอนนี้ฉันชอบมากอ่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ พอกินทาเสร็จนะคะทุกคนกินรู้สึกเลยว่าผิวกินมันเด้งมันฟูมากแล้วมันแบบกระจ่างใสามากไม่เชื่อกิน,นลองกดหน้าให้ดูเห็นปะมันจะมีความเด้งๆมันมีความฟูฟูรู้สึกว่าหน้าแบบอิ่มฟูกระจ่างสว่างใสนะคะแล้วก็ดูแบบอิ่มน้ำมากๆะคะ่ะแค่สองอาทิตย์เท่านั้นของดีจริงต้องไปหาตามกันจ้าแนะนำเลยจ้า